ทำใจ ให้ รู้อยู่ ในการ นั่งขัดสมาธิ ทำความรู้สึก ว่า ขาขวาเราทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรง ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระธรรมเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระสงฆ์เจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกว่าพระอยู่ที่ใจแล้ว ไม่ต้องคิดนึก ไม่ต้องคิดนึก นึกว่าพระอยู่ที่ใจเท่านั้น ทำความรู้ ทำความเห็น ว่าเรากำลัง ทำพระสมาธิ ทำพระสมาธิ ให้รู้สึก รู้เห็น ให้จิตนี้อยู่กับองค์พระ ที่เราได้ทำพระไว้แล้ว กลายเป็นองค์พระแล้ว ทีนี้ใช้ ตาของเรา เราหลับตาไว้แล้ว พยายามทำความรู้ เห็น อยู่กับองค์พระ เพราะไม่ต้องเอา อารมณ์ที่อื่นมาใช้ ใช้อยู่ก็ องค์พระสมาธิ ทำความรู้เห็น ว่าเรานั่งสมาธิอยู่ ทีนี้เมื่อเรานั่งสมาธิอยู่แล้ว กายเบา